ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ปัจจุบันรั้งอันดับ 96 ของโลก พร้อมเปิดศักราชใหม่ภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันกุนซือชาวอังกฤษวัย 43 ปี ที่จะประเดิมงานคุมทีมนัดแรก หลังเข้ามารับไม้ต่อจากมาซาทาดะอิชิอิอดีตเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งก่อนหน้านี้การประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจ ทั้งการกลับมาของสองแข้งประสบการณ์สูงอย่างธีราทรบุญมาทันและสารัชอยู่เย็นที่จะคอยประคองรุ่นน้องในทีมรวมถึงการติดทีมชาติครั้งแรกของดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษจูดซุนซับเบลจากสโมสรกิมสบี้ทาวน์แห่งลีกวันอังกฤษที่ถือเป็นหนึ่งในชื่อที่แฟนบอลจับตามองมากที่สุดทีมชาติไทยเริ่มรวมพลเก็บตัวตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแม้จะมีเวลาเตรียมทีมเพียงไม่กี่วันแต่ฮัดสันก็เน้นสร้างความเข้าใจในแนวทางการเล่นใหม่ให้ลูกทีมอย่างเข้มข้นอย่างไรก็ตามมี3นักเตะที่ต้องถอนตัวจากอาการบาดเจ็บได้แก่สุพรรณทองสงธีรศิลป์แดงดาและอนันต์ยอดสังวานก็จะเรียกอิคาสังหนชินภัทรลีอ้อและปรเมศอาจวิไลเข้ามาเสริมแทนกุนซือใหญ่อย่างฮัดสันเปิดใจว่าเรามีเวลาเพียง2วันในการเตรียมทีมแต่นักเตะทุกคนตอบสนองได้ดีมากไอเดียการเล่นเริ่มเห็นชัดขึ้นเป้าหมายของเรามีเพียงอย่างเดียวคือเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมแรกจูดเบลเป็นผู้เล่นที่มีความสุขกับการอยู่ในแคมป์เขาแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและศักยภาพที่แตกต่างเขาเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากเขาเข้าใจเสียงวิจารณ์ของแฟนบอลแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้พวกเขาสนับสนุนนักเตะเพราะผมเชื่อว่าทุกคนในทีมชุดนี้จะทำให้แฟนบอลภูมิใจได้แน่นอนคาดการณ์ 11 ตัวจริงช้างศึกผู้รักษาประตูสลานนท์อนุทินกองหลังนิโคลัสมิเกลสันณัฐพงษ์สาริยาสลิงคานพรมสุภะเควินดีลมลำกองกลางธีรทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นชนาทิพย์ทรงประสินเบนจามินเจมส์เดวิสสุประโชคสารชาติกองหน้าจูซุนซับเบลฝากคู่แข่งสิงคโปร์อันดับ 155 ของโลกอยู่ภายใต้การคุมทีมของกาวินลีกุนซือชั่วคราวโดยมีผู้เล่นคุ้นหน้าจากไทยลีกหลายรายอาทิอิวฮานฟานดีจากบุรีรัมย์อิกซานฟานดีจากราชบุรีจอร์แดนเอมาวีวีจากบีจีแฮร์ริสสจวตจากอุทัยธานีและไลฮานสจวตจากพลังการนอกจากนี้ยังมีชาววัดอานัวกองหน้าตัวอันตรายที่ยิงไทยได้ทุกนัดใน3เกมล่าสุดสถิติคมชัดไทยเหนือกว่าจากการพบกัน10นัดล่าสุดทีมชาติไทยชนะถึง9ครั้งแพ้เพียงครั้งเดียวในศึกอาเซียนคัพ 2012 ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า 13 ปี 3 นัดหลังสุดในศึกคัดบอลโลกไทยเอาชนะทั้งเหย้าและเยือนโดยสกอร์เดียวกัน 3-1 ส่วนครั้งล่าสุดในศึกอาเซียนปีที่แล้วไทยเปิดบ้านถล่ม 4-2 นี่คือเกมอุ่นเครื่องที่มีความหมายมากกว่าแค่ผลการแข่งขันเพราะเป็นเวทีพิสูจน์แนวทางใหม่ของกุนซือชาวอังกฤษรายนี้รวมถึงเป็นโอกาสที่นักเตะหน้าใหม่อย่างจูดเบลจะได้โชว์ฝีเท้าเรียกศรัทธาแฟนบอลแม้การเตรียมทีมจะมีเวลาจำกัดแต่โดยศักยภาพของผู้เล่นและการได้เล่นในบ้านเชื่อว่าทีมชาติไทยมีดีพอที่จะประเดิมชัยชนะเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนบุกเยือนศรีลังกาในเกมต่อไปสำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบทีมชาติสิงคโปร์วันนี้เวลา 19 นาฬิกาณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 YouTube BG Sport และ True Vision Now